คลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางการแก้ปริศนาเบื้องต้นนะครับของแผนที่ท่อระบายน้ำในโหมดหลบหนีนะครับ แผนที่ท่อระบายน้ำเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเขาวงกตนะครับ เราจะเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับไปยังจุดสีแดงนะครับ ซึ่งจะเป็นประตูหลัก ระหว่างทางเนี่ยเราจะต้องแก้ปริศนาและเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ทั้งหมด เก้า เครื่อง โอเคนะครับ พอเราเริ่มเกมมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยวิ่งมาที่ประตูหน้าเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ ให้วิ่งมาที่ประตูหน้านะครับ จะเป็นประตูนี้นะครับ นี่นี่คือประตูหน้านะครับ เปิดไปปุ๊บนะครับ หันมาทางซ้ายนะครับ หมุนวาล์วปิดก่อน จากนั้นนะครับ วิ่งมา วิ่งมาที่ประตูนะครับ ประตูเนี่ยมันจะล็อกนะครับ ให้เรากลับมานะครับ เราจะเจอค้อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็แตะที่ค้อนครับ ทุบประตูไปเลย จากนั้นจะทิ้งก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อ่าพอเราตรงไปนะครับ เราจะเจอประตูนี้ ปุ๊บนะครับ ขึ้นไปสองทางนะครับ ทางขวากับทางซ้าย ทางขวาเนี่ยจะเป็นทางตันนะครับ ให้เรามาทางซ้าย เปิดประตูไปครับ แล้วก็ไปทางซ้ายอีกทีนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปหาขุมหาของอะไรนะครับ ไม่มีของอะไรให้เราเก็บได้นะ เราจะเจอประตูนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะเจอนี่นะครับ ปุ๊บ แล้วเราดูว่ามันมีกระดิ่งสีทองไหมนะครับ ถ้ามันไม่มีกระดิ่งสีทองเนี่ย เราก็ปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์วปุ๊บ แล้วก็ออกไป ถ้ามีก็เก็บมานะครับ กระดิ่งสีทองนะ จากนั้นกลับมาครับ กลับมาเหมือนเดิม พยายามอย่ากดข้ามนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนนะสำหรับแผนที่นี้นะครับ ประตูนี้จะล็อกนะครับ ตัวนี้จะล็อกนะ เราจะเจอตู้ไฟตู้แรกนะครับ ซึ่งสองตู้แรกเนี่ยจะเป็นแบบสับ อ่า คัตเอาท์ลงนะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่งนะครับ เดี๋ยว อ่ะ กระดิ่งแบบนี้นะครับ เราจะต้องหากระดิ่งแบบนี้หนึ่งอันนะครับ อีกตู้หนึ่งที่อยู่ตรงนี้ ก็สับไปนะครับ แล้วก็เข้าประตูนี้ครับ ปุ๊บ ดูว่ามีกระดิ่งทองไหม อ่า ไม่มีนะครับ มันจะมีให้เราแขวนอยู่ตรงนี้อันนึง ซึ่งที่เราต้องหาคือกระดิ่งที่มันวางเฉยๆนะครับ อ่า ห้องนี้จะมีสองวาล์วนะครับ ก็ปิดไป จากนั้นนะครับ ให้มาที่ห้องนี้ครับ เราจะต้องเอากระดิ่งเนี่ยมาแขวนตรงนี้นะครับ อ่า ตรงไปเรื่อยๆครับ อ่าเราเจอกระดิ่งทองนะครับ ให้เราเก็บมา แล้วก็ตรงนี้จะมีตู้ไฟนะครับ ตั้งแต่ตู้นี้นะ จนถึงตู้ที่เก้านะครับ เราจะต้องตั้งไฟนะครับ ให้เข็มเนี่ยมันชี้ที่เลขหนึ่งนะครับ อันไหนที่มันเกินแล้วก็ อ่าปิดลงมานะครับ อันนี้มันเกินไปนิดนึงใช่ไหมเราก็สับ แล้วก็ตั้งค่าให้มันลงมานิดนึงนะครับ นี่ ให้ให้เข็มอ่ะมันชี้ที่ เลขหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ จุดแขวนกระดิ่งครับ ผมลืมบอกนะ ถ้าเราอยู่โซนเนี้ย ถ้าเราอยู่โซนนี้ผีจะยังฆ่าเราไม่ได้นะครับ ผีจะยังฆ่าเราไม่ได้นะ นะครับ ประตูมันล็อกอยู่นะครับ ประตูมันล็อกอยู่ วิธีการเปิดประตูนะครับ แล้วก็ต้อนรับผีก็คือ ถ้าถ้าใครเล่นหลายคนเนี่ยก็ตีกระดิ่งพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าใครเล่นคนเดียวนะครับ ให้เรียงลำดับตามนี้นะ เรียงลำดับตามนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ สอง ตีนะ กด ตีไปนะครับ แล้วก็สาม คือกระดิ่งที่อยู่ในห้องนะครับ อ่า ผมตีครบแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเปิดประตูได้ นี่ ตรงนี้นะครับ ให้เราขึ้นไปก่อน ถ้ามันจะมี มันจะมีกระดาษติดอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นรหัสตู้เซฟนะครับ ถ้ามันไม่มีก็กลับลงไป เพราะว่าห้องนี้มันล็อกนะครับ ให้เราไปทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายเนี่ยจะมีประตูบานหนึ่งใช่ไหมที่ล็อกเหมือนกัน ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เข้าไปครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตรงไปเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราเจอวาล์วเจออะไรก็ให้ปิดนะครับ อ่า ทางขวามือจะมีตู้ไฟนะครับ เราก็ตั้งค่าเหมือนเดิม ห้องนี้นะจะเป็น ห้องที่ตรงไปยังอีกห้องหนึ่งนะครับ ใครจะไปก็ได้ สมมติผมจะกดไปนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะสำหรับห้องนี้นะครับ มันก็จะเป็นทางไปทางแยกแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าผมจะกลับไปห้อง ทางเดินหลักของเรานะครับ จากนั้นนะครับ เรามาถึงห้องนี้แล้วใช่ไหมอ่ะ ถ้าถ้าเราไปที่วาล์วอ่ะ แล้วมันขึ้นรูปมืออ่ะ เราก็กดปิดนะครับ อันไหนที่เราไปไม่ได้ก็ คือไปไม่ได้นะครับ อ่ะ ก็ตรงๆไปครับ ตรงไปเรื่อยๆ เราจะเจอ เลขนะครับ ทั้งหมดสี่หลักนะครับ มันจะอยู่เป็นจุดเป็นจุดของมันนะ สี่หลักนะครับ ตัวสุดท้ายคือห้านะครับ ถามว่าเราควรจำไหม ไม่ต้องก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอก ถ้าเราเจอจุดที่เราต้องใช้รหัสนะครับ เพราะว่ารหัสตรงเนี้ย จะเหมือนกันทุกครั้งนะครับ ทุกรอบเลย ตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องหานะครับ ไม้กางขงกางเขน หรือของที่อะไรที่เราเจอในตู้นะครับ คือหยิบหยิบมาดูได้อย่างเดียวนะ แต่ใช้ไม่ได้นะครับ ของที่วางของที่อะไรอยู่ในตู้อ่ะ ใช้ไม่ได้นะครับ เราจะเจอห้องนี้นะครับ ทางขวามือจะมีตู้ไฟ ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลืออีกสี่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปนะครับ มันจะมีจุดแก้ปริศนาตรงนี้นะครับ จำห้องที่ผมบอกว่ามันล็อกได้ไหม เราต้องใช้กุญแจนะครับ กุญแจมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีแก้ปริศนาก็คือการหมุนภาพนะครับ ท้องฟ้าก็อยู่ข้างบนนะครับ ท้องฟ้าอยู่ข้างบน ดินน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือหมุนให้มันตรงจุดเท่านั้นเอง นะครับ มันจะมีสี่ภาพนะครับ อ่ะครบปุ๊บนะครับ นี่ นี้ก็จะเปิด แล้วก็เข้าประตูนี้ได้เลยนะครับ พอเราเข้าประตูนี้ใช่ไหมครับ ให้เรามาทางซ้ายมือก่อน อ่า ซ้ายมือเนี่ย ห้องนี้มันจะล็อกนะครับ เราจะต้องใช้กุญแจ อีกดอกหนึ่ง ที่เรามาตรงนี้ก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีกระดาษรหัสติดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า แต่ว่ามันไม่มี เราก็ต้องไปหารหัสเอานะครับ ซึ่งมันก็จะติดชอบติดอยู่แถวนี้แหละนะครับ สำหรับกระดาษรหัสนะ พยายามสังเกตให้ดีนะ มันจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ ติดอยู่ ตามผนังเนี่ยนะครับ แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมไปห้องที่มันต้องใช้รหัสก่อน ห้องที่ต้องใช้รหัสก็คือห้องนี้นะครับ นี่ ผมให้ดูตรงนี้ก่อน เมื่อกี้เราเจอรหัสนะครับ เลขห้าอยู่ท้ายใช่ไหมอ่าตอนนี้เลขห้าอยู่สอง ซึ่งรหัสตรงนี้ไม่เกี่ยวกับรหัสที่เราจะต้องเปิดนะครับ เนี่ย มันจะมีตู้เซฟอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราไขรหัสนะครับ สี่ตัว วิธีการหารหัสนะครับ ก็คือการหากระดาษนะครับที่มันติดอยู่ ซึ่งมันก็จะติดอยู่แถวๆนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอก เนี่ยครับ จะอยู่โซนสี่แยกนี่แหละ สำหรับรหัสนะครับ ทุกรอบมันจะติดไม่เหมือนกันนะ แล้วก็รหัสเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับสำหรับรหัส อ่า เราเจอแล้วนะครับนี่ เมื่อกี้ผมผ่านมาเฉยเลย ไม่เห็นนะครับ รหัสให้เราดูวันที่กับเดือนนะครับ หนึ่งกันยา กันยาคืออะไร ศูนย์เก้า นะครับ ก็แปลว่า ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ สำหรับรหัสนะ ผมบอกอีกที ถ้ามันเขียนว่า หนึ่งหนึ่ง เมนะครับ หนึ่งหนึ่ง เม ก็แปลว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ เมก็คือพฤษภาคมนะครับ เอาเลขตามเดือนอะ แต่ว่าอันนี้เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ จำรหัสไว้ให้ดีนะ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ กุญแจเนี้ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ทิ้งไปเลยเพราะว่าเราเปิดประตูไปหมดละ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ศูนย์เก้า นี่ ทุกรอบไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับรหัสที่มันติดบนกระดาษนะ หากระดาษให้เจอนะครับ ถ้าใครเล่นหลายคนเล่นกับเพื่อนเนี่ย ก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ ว่าใครจะทำอะไรนะครับ แต่มันจะมีจุดหนึ่งนะครับที่จะต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำนะครับ ห้ามแย่งกันเด็ดขาด ห้ามกดมั่วนะครับ คือกดมั่วได้แต่ห้ามแย่งกันเด็ดขาดนะครับ ให้คนใดคนหนึ่งกดเท่านั้นนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เปิดเข้าไปเราจะเจอผีนะครับ ซึ่งรอผมอยู่ละ อ่ะ อันนี้ผมทิ้งไป ผีตัวนี้นะครับ สามารถปีนนะครับ ผนังปีนกำแพงได้นะครับ ผีจะเห็นเราก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟฉายนะครับ ถ้าเราปิดปุ๊บ ผีจะไม่เห็นเรานะ ผีจะไม่เห็นเรานะ นี่คือวิธีการหนีผีนะครับ ก็คือการปิดไฟฉายนะครับ ถ้าเราอยู่ในแสงสว่างเนี่ยนะครับ ผีก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ ผีจะเห็นก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟฉายเท่านั้นนะครับ ส่วนทริควิธีเล่นเนี่ยผมจะยังไม่อัพให้ดูนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยลองใช้ทริคของตัวเองดูก่อนสำหรับวิธีการหนีผีวิธีการผ่านนะครับ ผมจะ บอกแค่วิธีการแก้ปริศนาเท่านั้นนะครับ สรุปอีกทีเนาะผีจะเห็นเราก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟฉายนะครับ ถ้าเราปิดไฟฉายผีจะไม่เห็นนะครับ นะฮะเห็นไหมอ่ะจากนั้นมาทางซ้ายมือครับ ไต่ไม้ขึ้นไปซึ่งมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ ตรงเนี้ยจำรหัสที่ผมบอกได้ไหมสองนะครับห้าแล้วก็ห้าเราขาดอีกตัวหนึ่งใช่ไหมอ่ะ รหัสตัวนี้ไว้ทำอะไรนะครับนั่นก็เป็นเซฟอีกเซฟหนึ่งนะครับตู้เซฟอีกตู้หนึ่ง พยายามก็ดูรอบๆนะครับ ถ้ามันมีวาล์วเนี่ยถ้าเราเจอวาล์วเนี่ยให้ปิดเราก็ปิดนะครับมันจะมีวาล์วอีกสองตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่ง ออกไปนะครับ พวกท่อเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้นะ ปุ๊บแล้วก็หันมาขวามือจะมีหนึ่งวาล์วนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ จะมีตู้ไฟตรงนี้นะครับตั้งค่าเหมือนเดิม ปุ๊บจะมีวาล์วตรงนี้หนึ่งวาล์ว ทางนี้ทางตันนะครับให้เรามาทางนี้ ทางนี้ก็ตันนะครับ อ่ามันจะมีทางสองทางแหละนะครับ ก็ใครอยากสำรวจก็สำรวจได้นะครับ ทางนี้จะเป็นทางไปได้นะทางนี้จะเป็นทางตันนะครับเดี๋ยวผมไปให้ดู นี่ อ่าเราก็ไปทางนี้ครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับ ที่ผมบอกคือ อย่าแย่งกันกดเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเราจะต้องถอดสลักนะครับให้มันมาทางนี้ให้หมดนะประตูมันจะล็อกนะครับ ถอดสลักนะ ปุ๊บนะครับ เนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องถอดได้ง่ายๆนะครับเห็นไหมเนี่ย มันก็สลับสลับอะไรกันไปแบบนี้หมดนะครับ วิธีการถอดสลักนะครับ ปิดก่อนปิดก่อนแล้วปิดไฟฉายครับ เพื่อที่ผีจะไม่เห็นเรานะครับ จากนั้นแตะถอดสลักให้คนหนึ่งคนเดียวเท่านั้นนะครับอย่าแย่งกันกดนะไม่งั้นไม่จบนะครับอย่าแย่งกันกดนะ พอเราได้ อ่า พอเราเปิดประตูเสร็จนะครับ แล้วก็เปิดไปเลยครับ ใครจะเปิดไฟฉายก็ได้นะ จากนั้นนะครับ อ่า มันจะมีทางแยกหลากหลายทางมากนะครับ ใครอยากสำรวจก็ไปสำรวจได้นะครับ ตรงนี้จะมีตู้ไฟหนึ่งตู้นะครับ ตั้งค่าครับ เวลาที่เราตั้งค่าไฟอะครับ อย่าลืมปิดไฟฉายนะ เพราะว่าผีนะครับ มัน มันจะไม่เห็นเรา ถ้าไหนที่มันเกินแล้วก็ปิดครับ แบบนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ในห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ ตรงกลางเนี่ย บางทีก็ อะไรที่เราไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่ต้องเข้าไปนะครับ เราจะเจอประตูแบบนี้กดไปเลยครับ นี่คือห้องสุดท้ายนะครับ ห้องสุดท้ายเนี่ยอาจจะ อันนี้หน่อยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมลืม ผมลืมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาก่อน ตรงนี้มันจะมีตู้เซฟอยู่ใช่ไหมครับ นี่นี่ ถ้าเรามาตรงนี้มันจะมีตู้เซฟนะครับ จำรหัสที่มันติดผนังได้ไหม สอง ห้า อะไรเอ่ย ห้า ใช่ไหมครับ ผมจะบอกตรงนี้เลยแล้วกัน ให้เรากด สอง ห้า แปด ห้า แล้วก็กดเครื่องหมายถูก มันจะเป็นรูปภาพนะครับ เนี่ย จะเป็นรูปภาพแบบนี้แหละ อีกตัวมันอยู่ตรงไหน อีกตัวมันจะอยู่ห้องสุดท้ายนะครับ เลขแปดเนี่ยมันจะอยู่ห้องสุดท้าย ห้องที่เราเปิดไปเมื่อกี้นะครับ อ่า ห้องนี้มันจะมีตู้ไฟอยู่ สองตู้นะครับ วาล์วน้ำอยู่หนึ่งวาล์ว นี่ จะมีวาล์วน้ำหนึ่งวาล์วตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตู้ไฟข้างบนหนึ่งตู้ แล้วก็ข้างล่างหนึ่งตู้นะครับ อ่า ผมตกลงมาข้างล่างแล้ว จะมีรูปภาพเนี่ย ใครจะเก็บก็ได้นะ อ่ะ ไหนๆผมก็ตกลงมาข้างล่างแล้ว ระวังหน่อยเพราะว่า เออเราอาจจะวิ่งติดนะครับ มันจะมีตู้ไฟอยู่ข้างล่างหนึ่งตู้ เดี๋ยวผมขอหาก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะบอกพิกัดให้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ พอดีผมตกนะครับ ตกแล้วก็ลืมเออว่ามันอยู่พิกัดไหน แต่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยหนึ่งตู้นะครับ เดี๋ยวนะขอหาก่อน นี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดไป อันไหนที่มันเกิน มันเกินมากเกินไปเราก็ปิดครับ อ่า อันนี้มันไม่ใช่ใช่ไหม เราก็ปรับลดอย่างอื่นแทน อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันที่สี่ล่ะ อันที่สี่นะครับ อ่ะ เราเปิดตู้ที่แปดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ อีกตู้หนึ่งจะอยู่ข้างบนนะครับ นะตู้ไฟตู้สุดท้ายอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ประตูหลักทางหนีจะอยู่ประตูนี้นะครับ เรายังเข้าไม่ได้นะ จนกว่าเราจะเปิดตู้ไฟเสร็จนะครับ ตู้ไฟตู้สุดท้ายครับ เรียบร้อยนะครับ ประตูหลักเปิดละ อย่าลืมปิดวาล์วนะครับ วาล์วเนี่ยมันจะอยู่ ไอ้จำจำที่น้ำมันตกได้ไหม ถ้าใครอยากกลับไปดูก็ได้นะว่ามันมีอะไร แต่ผมเดี๋ยวผมหา เลขแปดให้ทุกคนดูก่อน เลขแปดมันก็เอาไว้เปิดตู้เซฟเมื่อกี้ครับ สองห้าแปดห้า มันจะมีรหัสเปิดเนี่ยอยู่สองรหัสนะครับ รหัสหลักๆก็คือรหัสที่มันเป็นกระดาษติดนะครับ มันจะเป็นวันที่กับเดือน แล้วก็เอารหัสนั้นแหละไปเปิดตู้เซฟเพื่อเอากุญแจนะครับ ใครที่อ่ะนี่ไงเราเจอแล้วเออผ่านไปผ่านมานี่เองเราเจอแล้วนะครับ นี่คือเลขแปดนะครับ สองห้าแปดห้านะครับ เอาไว้เปิดตู้เซฟ เจอรูปเมื่อกี้ละ โอเคครับ เราไปจบเกมกันดีกว่า จบเกมเนี่ยบางครั้งนะครับ ถ้าเราเล่นกันหลายๆคนบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีฉากจบอยู่นะ แต่คิดว่าน่าจะไม่มีนะครับสำหรับผมรอบนี้ สรุปอีกทีนะครับ เราจะต้องเปิดตู้ไฟนะครับ ทั้งหมด เก้า ตู้ แล้วก็ ใช้กระดิ่งในการเปิดประตูนะครับ หากระดิ่งมาแขวนแล้วก็ตีตามลำดับที่ผมตีให้ดูเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอวาล์วก็ปิดวาล์วนะครับ แล้วก็มันจะมีรหัสนะครับ พูดถึงกุญแจก่อนดีกว่า กุญแจที่ไปห้องรหัส ไปห้องใช้รหัสเนี่ย เราจะต้องหมุนรูปภาพนะครับ สี่รูปให้มันตรงนะครับ ในกุญแจที่ตรงสะพานทางเดินเนี่ยมันจะโผล่มานะครับ จากนั้นเราก็เอากุญแจนะครับ ไปเปิดห้องที่มันล็อก แล้วก็ ใส่รหัสในตู้เซฟนะครับ รหัสก็ได้จาก อันนี้นะครับ ได้จาก กระดาษที่มันติดนะครับ ติดผนัง มันจะเขียนวันที่กับเดือนนะครับ เช่น ศูนย์หนึ่ง อ่า เช่น หนึ่ง กันยาใช่ไหม หนึ่ง กันยา แล้วก็ ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ถ้าสมมติเป็น สิบ ตุลาก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ จบแล้วนะครับสำหรับ โหมดหลบหนีนะครับ แผนที่ ท่อระบายน้ำนะครับ